จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องเล่ห์มยุราและวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ นาลโสวินทเตสุขขัง คนเกียจคร้านย่อมไม่ได้ประสบสุข
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพไฟป่าที่ลุกลามรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ครับโดยกรมป่าไม้ของเกาหลีใต้ก็ใช้โดรนบันทึกภาพในช่วงเวลากลางคืนที่เมืองอุยซองมองดูเหมือนกับเป็นทะเลเพลิงเลยครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 27 คน อาคารบ้านเรือนโบราณสถานเสียหายเป็นจำนวนมาก ลากันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ